วันนี้เราจะมาที่พิกัดอำเภอ ป่าบ้านป่าแดงนะฮะวันนี้เราจะ มากั้นห้องนะฮะ นี่คือเจ้าของห้องเท่าแก่น้อยไอ้หนุ่มนี่เราจะกั้นห้องทำอะไรเปิดร้านเลย เนี่ยนะเรา จะทำห้องตรงนี้ให้เป็นร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์โดยที่ใส่กระจกนะฮะโดยที่ไม่ต้องก่ออิฐนะฮะกับทีมงานของเรานะฮะวันนี้ เติมพลังกันหน่อยนะ
ครับ
นี่นะฮะการขึ้นผนังเบาของเราวันนี้ โดยที่ไม่ต้องใช้อิฐนะ ครับวันนี้เราจะมาเนรมิต โรงจอดรถนะฮะให้เป็นห้องสูตรนะฮะโดยที่เราไม่ต้องก่ออิฐนะฮะ
Dixie cup, hell yeah, that's my kind of country. Rodeo buckles, worn out boots, wide open fields.
นี่นะฮะงานกั้นผนังเบานะฮะตอนนี้ก็ตั้งโครงขึ้นโครงกันเสร็จแล้วนะฮะ โชว์หน่อยดิโชว์ยิงฟ้าหน่อย <laughs> โล
Digging up dirt with these two hands,
กับงานวันนี้นะ ฮะงานกั้นผนังเบานะ ฮะ
praying for rain, working that land. The fear of God instilled in every man. Hell yeah, that's my kind of country. Friday night
ส่วนภายในเราจะกดด้วยยิปซัมเพื่อกันความร้อนเข้ามาส่วนตัวซอยนี้เราตั้งไว้40นะฮะ
Sunday mornings all family affair. Hell yeah, that's my kind of country. Out where the green grass grows. It's just one stop sign to a simple life off a dead end old dirt road. Cowboy hats, pickup trucks.
ครับฮะตอนนี้ก็เราได้ยิงแผ่นเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้เรากำลังโป๊ฉาบอยู่นะฮะ แล้วนี่นะฮะนี่เราใส่เป็นฝ้าทีบาร์นะฮะเพื่อความสวยงามนะครับ นี่นะฮะ จาก นี่นะฮะ จะเป็นห้องสูตรที่สวยงามนะฮะจากโรงจอดรถธรรมดานะครับ ครับจากโรงจอดรถธรรมดานะฮะกลายเป็นห้องสูตรนะฮะโดยที่เรา ไม่ต้องไป ก่ออิฐฉาบปูนนะฮะเสร็จผนังเบานะ
Truck in the back of bed with the
งานโป๊ ตรงนี้นะฮะ
kissing under the stars
ครับตรงนี้ก็ผนังของเรานะก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะเหลือแค่ลงสีนะเราเก็บรายละเอียดกันอยู่ ครับตอนนี้ก็งานกระจกเราอะฮะก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะฮะเพื่อจะติดตั้งนะฮะ
Taking it slow, getting lost where the green grass grows. That's my kind of country. Opening doors, shaking hands, saying yes sir.
เฮียแม่ไปดูตอนใส่อะนะฮะอันตรายเห็นไหมแตกไปแล้วแผ่นนะ
Who I am. Yeah, that's my kind of country.
นี่ก็พักเที่ยงกันนะฮะ นี่ฮะ เราคนจนผู้ยิ่งใหญ่ใช่ไหมพี่น้อง นี่ฮะ นี่
My kind of country. Yeah, I'll see you out there.
ย้ำเลย